ที่สองลูกค้าตอบลูกค้าจะถือต่อทางบริษัทเขาก็จะต่อเนื่องอัตโนมัติ ใช่ หรือลูกค้าในก็ปีที่สองลูกค้าจะไม่ถือต่อก็สามารถโทรมาแจ้งกับเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ
ครับผมเรียนสายอยู่กับใครขอทราบชื่ออีกครั้งเดี๋ยวไปติดต่อธนาคาร
อ่าเจ้าหน้าที่ชื่อปุญญวีนามสกุลคำศรีนะคะ ไปในหน้าประกันวินาศภัยเลขที่หกหกศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดหกเก้าค่ะ
ครับ ในมันคอลเซ็นเตอร์เขายิ่งปราบปราม
แต่เจ้าหน้าที่
<chuckles> เบอร์ระบบเจ้าหน้าที่ทำงานเองผมเลยงงว่าบวกเยอะๆจังเลยนี่
ใช่ อย่างอย่างอย่างปุญญวีก็คือพนักงานก็ทำงานลำบากเหมือนกัน เข้าใจลูกค้านะคะ จุดนี้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ทำงานค่อนข้างลำบากเหมือนกันเข้าใจลูกค้าเลย
อันนี้คืออะไร
ซึ่งแต่ลูกค้าถ้าเกิดว่ากังวลใจมันสามารถเช็คตรวจสอบได้ค่ะใบอนุญาตได้ค่ะ
ประกันชีวิตทุกอย่าง แต่หากผ่านบัญชีต้องไปถามธนาคารก่อน ครับ ครับขอบคุณมากเดี๋ยวผมเข้าสอบถามเจ้าหน้าที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
เอ่อถ้าในส่วนนี้จะเป็นโครงการโทรมาเรียนเชิญลูกค้าตามรายชื่อ ถ้าลูกค้าเช็คใบอนุญาตเจ้าหน้าที่ก่อนก็ได้ค่ะ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี บี โปรเทค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อะค่ะ อันนี้เพื่อความสบายใจลูกค้าด้วย
ครับครับ
ค่ะ สะดวกเช็คก่อนไหมคะ
ครับครับขอบคุณมากครับ
หรือว่าจะโทรเช็คที่เบอร์หนึ่งสามหนึ่งสี่ก็ได้
ครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมาก บุญยวีเนาะ
อ๋อ อันนี้ปุญญวีนามสกุลคำศรีค่ะ
คำศรีโอเคครับผม
ค่ะเรียนเชิญได้เลยนะคะ
อาขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวมีอะไรรายละเอียดยังไงเพราะประกันผมมันเยอะแล้ว แล้วก็สอบถามเผื่ออ่าเออมีความสนใจหรือว่าถูกสเปกอะเนาะเดี๋ยวจะติด
ค่ะ
ติดต่อแล้วเข้าติดต่อธนาคารนะครับผม
เอ่อต้องแจ้งคุณลูกค้านิดนึงว่าโครงการเขาไม่ได้มีเปิดขายตลอดนะ เพราะเนื่องจากว่าเขาจัดทำขึ้นมาช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็เข้ามาเรียนเชิญลูกค้า อย่างแบบลูกค้ารับฟังผลประโยชน์สนใจก็คือเข้าร่วมได้เลย เพราะว่าเราก็เปิดขาย
ครับครับครับ
คนงานเข้ามารอเต็มแล้ว
ทันทีหลังจากวางสาย
ครับครับโอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมทำงานก่อน
แล้วก็ อ๋อได้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณมากนี่นะครับพี่น้อง ก็อย่าไปหลงเชื่อนะครับอ่าถ้าเอาไปตรวจเช็คนะอ่าใบในหน้าเจ้าหน้าที่ธนาคารปุญญวี นามสกุลคำศรีแล้วเขาก็บอกไอ้รหัสอะไรอยู่ในคลิปเนี่ยรหัสตรวจเช็คมันก็ขึ้นนะครับเพราะว่ามันไปเอาเรียกว่าแอบแฝงเอาเอ่อข้อมูลเข้ามานะครับแล้วก็พอมีปัญหามาเจ้าหน้าที่ธนาคารไม่รู้เรื่องนะครับเพราะว่าเราจะไปธนาคารก็บอกว่าต้องทำตอนนี้เพราะว่ามันมีเหมือนชักชวนในโทรศัพท์เหมือนมีโปรเอาไงนะครับพอเราจะเอาปุ๊บก็ต้องบอกเอกสารของเราอยู่แล้วหมายเลขบัตรทั้ง ระบบยินยอมการหักเงินผ่านธนาคารนะครับ ที่นี่มันไม่ได้หักสามร้อยจะดูดเอาหมด <laughs> มีเท่าไหร่ดูดเอาหมดนะพี่น้องนะ นะ อันนี้ก็ต้องระวังกัน call center จริงๆผมฟังเสียงแล้วมันไม่ใช่คนไทยหรอกนะครับ นะ อืม สำเนียงจะออกไปทางจีนนะครับ จีนหรือพม่าไปตรงนู้นแหละนะครับ น่าจะเป็น call center แหละนะ อันนี้ผมก็ จริงๆผมคาดว่าอย่างนั้นนะ เพราะว่าเครื่องหมายบวกๆถ้าเป็นในไทยเนี่ยมันต้องมี ศูนย์สอง หรือ หมายเลขสำนักงานเขานะครับ หรือว่าไม่งั้นก็จะเป็นเบอร์ธรรมดา อ่า สามารถติดต่อกลับได้อะไรพวกนี้ ถ้าเป็นเหมือน ในหน้าประกันเหมือนเซลล์ขายรถอะไรสักอย่างนะเขาต้องมีเบอร์ติดต่อได้ อันนี้ถ้า ท่านผู้ชมหรือท่านผู้ฟังท่านที่ชมอยู่นี่ถ้าไปโทรกลับนี่ก็โทรไม่ได้หรอกนะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น เพราะว่าผมโดนมาเยอะมากแล้วนะครับ อืม ผมอ่านลงไปหลายคลิปแล้วนะ เจอ call center นะครับผม ก็ฝากพิจารณา ถ้าเอามันจะมีในคลิปเนี่ยที่ผมสอบถามเนี่ยมีชื่อนะครับ ปุญญวีนามสกุลคำศรีแล้วก็เขาจะมี หมายเลข ใน บัตรเขาหรือหมายเลขในหน้าหรือหมายเลข เซลล์อะไรเขาเนี่ยก็จะมีไปเช็คมันก็ขึ้นน่ะเพราะว่าแอบแฝงเอาข้อมูลเข้ามานะครับ ผมเชื่อว่าอย่างนั้น เพราะว่าการพูดการจาภาษาไทยยังไม่คล่องเลย <laughs> นะครับ พูดไม่คล่องครับ นะฝากกันพิจารณาพี่น้อง ระวังกันพร้อม